สวัสดีครั
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับนักแสดงนะครับผมจากรายการ Y
Y Star Challenge ครับ
ครับผมเจมส์พงศพักครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมกันนภัสนรนองครับ
สวัสดีครับผม เจ อาร์ ครับเป็นผู้จัด Y Star Challenge ครับ
สวัสดีครับผมแฟรงค์ธนสลันครับ
สวัสดีครับผมอาร์ตภาคภูมิครับ
สวัสดีครับผมมนต์พิพัฒน์ครับ
อาความรู้สึกหน่อยมาร่วมใน Entertain Award สองพันยี่สิบสามครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ ที่วันนี้ได้รับเชิญจากทาง Nine Entertainment Award มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
บรรยากาศแฟนคลับแบบ
บรรยากาศดูแฟนคลับคึกคืนมากครับคึกคัก แล้วก็เหมือนว่าแฟนคลับเขาก็มารอเจอแบบพวกน้องๆนักแสดงหลายๆคนใช่
อย่าง Y Star Challenge ตอนนี้คือขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วครับ
ตอนนี้ขั้นตอนมีการถ่ายไปแล้ว สี่ เทปครับ แต่ก็อยู่ระหว่างครึ่งทางครับกำลังจะถ่ายต่อครับผม
การถ่ายทำเป็นไงครับน้องๆแต่ละคน
ถ่ายทำ
ครับน่ารัก
ใช่ครับเพราะว่า
น่ารักทำไมพี่พี่เดียแบบเบะปากทำไม
ไม่ไม่กลัวน้องสนุกไง กลัวน้องแบบเหนื่อยเกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้
คือตอนแรก
คนทำเต็มที่
แต่ดูน้องเต็มที่
ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะมารวมกันได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่
สิบสองคนครับวันนี้เป็นตัวแทนก็แบบว่าและที่สำคัญคือมาจากต่างค่ายต่างผู้จัดการกันด้วยแล้วแบบว่าสุดท้ายแบบว่าโอ๊ยหาคิวมาลงถ่ายกันได้เลยครับผม จากตอนแรกที่แบบว่าเออไม่ค่อยสนิทกัน ตอนนี้ก็เริ่มเกลียดกันแล้ว
เฮ้ย
รายการมันเข้มข้นไงรายการมันเข้มข้นภารกิจมันค่อนข้างที่จะต้องแข่งขันกันเยอะครับ แต่คิดว่าน่าจะมอบความสนุกให้คนดูได้เยอะมากๆพวกเราตั้งใจมากๆครับผม
ภารกิจที่เราต้องพิชิตในแต่ละด่านแต่ละด่านตอนนี้มันเป็นยังไงครับเราให้ถ่ายไปถึงสี่สี่ด่านแล้ว
พูดเลยครับ
ภารกิจเราจะแบ่ง
ต้องบอกว่าเอออ่ะ
พี่พี่เจมส์มาก่อนพี่เจมส์
เริ่มเกลียดกันก็ตอนนี้แหละครับ
ไม่จะบอกว่าภารกิจมันมีแบบหลากหลายมากๆทั้งที่แบบว่าเราไม่คาดคิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบนี้ให้เราทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันไม่ใช่แค่บอกว่าเล่นเกมธรรมดาแน่นอนอ่ะใช่ไหมแฟรงค์อ่ะเพิ่มเติมว่า
ใช่ครับมันไม่ใช่แค่การเล่นเกมธรรมดามันเป็นการแบบทีมสองทีมเนี่ยมาแข่งกันเพื่อแบบแย่งอะไรกันสักอย่าง
แย่งอะไร
ไม่รู้ครับ ต้องอยากรู้ต้องไปดูนะครับผม Y Star Challenge
ครับ
พี่พี่ก๊อฟโหดจริงไหมพี่อาร์ตก็บอกโหดจริงไหม
อะไรนะครับ
พี่ก๊อฟโหดไหมพ่วงกับอะ
กับไหมกับ
ก็ก็มีมีโดนดุกันบ้างแหละ
<laughs>
ไม่ก็ก็เพราะว่าแบบเออเขาต้องการออกมาให้แบบมัน real จริงๆคือมันมันไม่มีการแบบตัดต่อหรือว่าแบบเป็น take อะไรอย่างเงี้ย take เลยคือแบบเล่นยังไงก็อย่างนั้นเลยแบบแพ้ยังไงก็อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
เลย
ใช่ก็เลยเข้มข้น
ซีนเดียว take เดียว moment เดียว
ใช่
ใช่ครับ
คู่ไหนที่คนกลัวมอสแรงไหมพี่ยุ่นหรือพี่อะไรอะไรไหมหรือยังไงขิงซิขิง
ให้ให้พี่จา spoil ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆ ทุกคู่เนี่ยมีความน่าสนใจและน่ากลัวหมดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีแบบ character แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ละเกมเนี่ยมันจะเป็นคนละสไตล์เลย แล้วแบบบางเกมอ่ะอาจจะเรื่องใช้กำลัง บางเกมอาจจะเรื่องใช้เอ่อขนาดตัวที่แบบเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละเกมเนี่ยความน่ากลัวต่างกันครับ
แต่น้องๆก็ไม่ยอมแพ้ว่าเงินรางวัล
ไม่ไม่ยอมเลยครับ แต่ละคนสู้กันสุด
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเห็น moment บางอย่าง แต่ว่าบางทีอาจจะเกิดคู่ใหม่ด้วยก็ได้นะครับ
อาจจะมีเปลี่ยน
อ่ะอาจจะมีโม moment ของแบบคู่ใหม่ ๆ ขึ้นมา
อ่า
ก็ฝากเลยเนาะเป็นตัวแทนว่าจะได้ติดตามชมกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
อ๋อ
เลย
ฝากฝากฝากก็ได้ฝาก
ฝากเลยพี่
หน่อย
อ่ะก็อ่ะอ่ะเร็วมา
ได้ก็ฝากติดตามนะครับรายการ Y Star Challenge นะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตทุกทุกอย่างให้ครับในช่องทางอาร์ตันเอ Bangkok นะครับ มีทั้ง TikTok Twitter Facebook ไอ จี เลยครับ สามารถติดตามได้ทางนั้นนะครับ มี YouTube ด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วเราก็มีการฉายอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ประมาณช่วงน่าจะประมาณ September ครับ กันยายนครับผม
การันตีสนุกแน่นอนเนาะ
สนุกแน่นอนผมเห็นแล้วครับว่าสนุก
สนุกครับเหนื่อยด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
บ๊ายบาย